Night we're gonna
แจกพิกัด 5 ฟิลเตอร์ IG ไฟโรเซ่ จะถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอสวยปังไม่ต้องซื้อโคมไฟแถมใช้ฟรีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพสอนแต่งรูปคุมโทนรีวิวแอป
อันดับแรกเลยให้น้องๆไปที่ IG กดบวก Story ให้เลื่อนมาทางขวาสุดนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมายค้นหากดเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราใส่ keyword ที่เราต้องการค้นหาไฟโรเซ่เดี๋ยวพี่ปุ้มจะแจก keyword หลังจากนี้นะคะ พี่ปุ้มจะ search คำว่า Sunset Light ค่ะ กดไปที่ฟิลเตอร์แล้วเขาจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ถ้าถูกใจดาวน์โหลดด้านล่างได้เลย หลังจากนั้นฟิลเตอร์ของเราจะไปอยู่หน้า IG Story เมื่อน้องๆเข้าใจวิธีค้นหาฟิลเตอร์ต่อไปพี่ปุ้มจะแจก keyword ฟิลเตอร์ไฟโรเซ่พร้อมยกตัวอย่างภาพค่ะ keyword ที่ 1 Sunset Lamp ฟิลเตอร์นี้จะมีให้เลือกใช้แค่แบบเดียวนะคะ จะเป็นโทนสีส้ม กด 1 ครั้งเพื่อถ่ายรูปหรือกดค้างเพื่ออัดวิดีโอค่ะ keyword ที่ 2 Rose Light จะมีไฟให้เลือกทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 และแบบที่ 4 ลองไปเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ keyword ที่ 3 Rose Light เช่นกันนะคะ แต่ creator ที่สร้างฟิลเตอร์เป็นคนละคนกันค่ะ โทนที่ได้ก็จะมี 2 โทนค่ะ จะออกไปทางสีอ่อนๆ มุ้งมิ้งน่ารักนะคะ ฟิลเตอร์ที่ 4 Light Rose ตัวนี้ก็จะมีความออกเป็นส้มแดงเข้มๆนะคะ มีความวิ้งวิ้งเพิ่มลูกเล่นให้น่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ ฟิลเตอร์สุดท้ายฟิลเตอร์ที่ 5 Sunset Light ตัวนี้จะมีให้เลือก 3 แบบด้วยกันนะคะ ถ้าเราต้องการถ่ายภาพให้แตะไปครั้งเดียว แต่ถ้าต้องการบันทึกให้กดค้างไว้เลยค่ะ เราก็จะได้ฟิลเตอร์ไฟโรเซ่สวยๆ เอามาไว้ลง IG Story หรือบันทึกเข้ามาในแกลเลอรี่มือถือของเราก็ได้เช่นกันนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ทั้ง 5 ฟิลเตอร์นี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ้มสร้างภาพได้ทุกช่องทางนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แต่งรูปอัปเดตใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I've been feeling nothing lately when without you.